กับผมมัน Lpc วันนี้เราก็มาเล่นเกม คุณไม่ เกมไม่ใช่เพื่อนฉัน เกมไม่ใช่เพื่อนบ้านฉันนะครับ ซึ่ง เออผมก็ อืม คือเอาง่ายๆคือ ไม่มีคอมเว้ยทุกคนมันก็เล่นไม่ได้ใช่ปะ แต่ว่าผมอ่ะมันเห็นมินแบบใน Roblox คุณคือใคร เมื่อกี้ผมยังไม่ได้รายงานของนูแมนเลยนะ ใช่ผมยังไม่ได้รายงานของนูแมน ฮะ พีชแมน คุณคือพีชแมนเหรอ พีชแมน เขาไม่ได้คุณเขาไม่ได้ชื่อพีชแมน โอ้โห ไม่ ขอร้องอะไรไหม คุณรหัสมึงล่ะ เออจริงๆใช่ไหม คงลงไม่ ถูกรวบลักษณะ ผิด ผิดสามสามหนึ่งสองพี่ครับเอาตัวมันกลับไปเลย บาเยิร์นมิวนิกอืม ดีดีดี ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับพี่ ถ้าหน้าเป็นรูมาดิ เลือดพี่เลือดสาดเลยขนาดนั้น โอ้โหแค่มองตาก็รู้ อ่าอันนี้คือคำขอร้องคำขอร้องคือตรงไหนครับทุกคน อืม there is this วันนี้นะครับคำขอร้อง เออแล้วคำขอร้องคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะ อืม ชุบชุบกูไม่ยุ่งแล้วครับ ไปแล้วครับพี่สามสามหนึ่งสอง เอาไปครับพี่พี่ดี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  อ่าผม โดนเสียแค่นี้ ครับพี่ดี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 นะครับ ไปเลยพี่พี่เอาตัวเขาเอาไปเลย เสื้อโคสาดเลย ไม่ต้องรีรอรอเลย หนึ่งสอง ไม่ต้องรีรอรอรีว่ะ ทำได้ไม่ถูก ต้องให้ตอบคำถามอะไรอย่างนี้ก่อนก็ขอโทษด้วยนะครับ คุณลุงขนมหวานนะคุณพี่ลืมรหัสครับ คุณลุง ขอบคุณคุณลุงโปรด โอ้ยคุณลุงเหล็กสามปีนะครับ รูทบอยไม่ค่อย จำได้ว่าห้องเดี๋ยวดูห้องก่อนนะครับเอ้ยเอ้ยกดสี่ทำไมเนี่ยกู อืม ห้องสามชั้นสาม กับคนคนนึง แล้วเป็นไง อีสวันนี้ไหมโอ้มีด้วยครับอันหน้าตาใช้ได้ อืมส่งคำขอร้อง ผ่านเลยครับพี่ เดี๋ยวดูมันก่อนว่าสีเชือกใช่ปะ ไม่ใช่หรอก คุณอะไรนะห้องสาม โอเค เป็นแม่บ้านทนายความ จมูกใหญ่ เออสีมันไม่เท่ากันนะคุณ ฟึบเนี่ย คือรหัสพิกัดต้องมันก็ขนาดถูกต้อง ส่งคำขอร้อง ไม่มั้ง โอ้ย ไม่ได้อยู่นะครับพี่ แล้วเข้าไปได้ อืม หืม สามสองหนึ่งสอง ทุกคนอาจจะรู้ว่าผมโทรไปทำไมแต่ผมว่ารับไอ้คุณสตีฟคนแรกไปแล้วไปก่อนแล้ว ดีๆแล้วครับอืม ใช่ บาย see you again อืม see you again ผมรับคนนี้เข้าไปเหมือนกันแล้ว สับคอเลยพี่มองกุส ตุงตุงดูดุงดูดูดูดุงดูดูดุง เสียงโคตรเจม ฮะ ก๊อปเกรดเอหรอ เกรดเอ เกรดเอ เจอรัวๆเลยครับ ก็ไปถ่ายชีวิตแกนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับงานกลับบ้านก่อน อืม ก็มาดูชมวิว เออผมยังไม่กลับหรอกทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ อุ้ยเช็ด อุ้ยลุง อันนี้ไม่คุ้นเลย อันนี้ผมไม่ผ่านทั้งหมดเลยครับ เออคือผมเช็คดูแล้วอะ ดูหน้าตาลุงเขาดิ อยู่ห้องนี้ใช่ปะใช่เลย อืม กระดุมสองเมตร กระดุมที่เห็นมีสองเมตร รูปเห็นเม็ดเดียว อืม เฮ้ย อันนี้ผมว่าผ่านแล้วผมไม่เห็น ปิดประตู การเล่นผมมาจะแซดบอยไปหน่อยนะ คนนี้ยังไม่นะ อืม คุณพี่ แล้วคำขอร้องอ่ะ นี่คือคำขอร้อง อืม เดี๋ยวครับพี่ แปะ กลายเป็นภาพโฆษณาของฉัน โอ้สามสามหนึ่งสองอันนี้คือไม่ผิดแน่นอน หน้ามึงเป็นรูขนาดนั้น โอ้ผมหลอนนึกว่ามีมือตอนนั้นเออโคตรหลอนเลยเกมนะ เออคือผมหลอนตอนที่มันแบบตอนที่เราอะทำเกมพลาดอะแล้วแบบมือมันมาอยู่ตรงนั้นปุ๊บเข้าหน้าเราอะใช่แม่ง คึกเราอะ จับเราทรมานพี่ปีศาจ ลง หน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก โหหน้าลุงอย่างแคปแนปแคทแนปเฮ้ยกูย้อนกลับอือหือหน้าลุงอย่างกับแคทแนปแล้วกูยังกดผิดอีกสถานการณ์ตึงเครียด ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับตำรวจครับ มีคนบ้าแล้วครับพี่ โอ้ย อืมอันนี้ไม่ใช่คนบ้านะ หน้าแปลกมากหน้าอย่าง ทุกคนเคยดูอันเนี้ยแคปแนป ยิ้มไหมเดี๋ยวผมจะยิ้มให้ดูเลยเออ เดี๋ยวผมตัดช็อตไม่ให้ดูปุ๊บ เนี่ยไม่เหมือนมากโอ้ยพี่โรเบิร์ตจังกี้ว้าว หนึ่งสอง คนนี้เป็นฝาแฝด สกี้สกี้ อืม สามสามหนึ่ง สอง ว้าว เดี๋ยวทุกคนเห็นช็อตเมื่อกี้ปะนั่งยิ้มอย่างกับแคทแนปโอ้โห มาจะเป็นคนพูดซ้ำบ่อยนะครับเพราะว่าผมติดใจมากเลยแคทแนป อยากให้พี่อันเนี้ยอยากให้พี่มองกูสอยู่ด้วยจะได้ปลอดภัย พี่สักคนเดียวลวก คนสองดาว เป็นคน ตามตามตามรูเมทแกไปเลย รูเมทหรือเพื่อนกันหรือไม่ก็พี่น้องกันครับ ชื่อเหมือนกันมากน่าจะเป็นพี่น้องกัน นะ ตามรูเมทคุณไป โอ้ ทำความสะอาดให้สมบูรณ์ โอ้พี่เช็ดคราบเลือดให้สะอาดกิ๊บเลย พี่ผมเห็นว่าไม่มีตาปูด้วย หนึ่ง สามหนึ่ง โล ยาวอ๋อ อันนี้คนจริงครับ เฮ้ย รอด พุ่งนั่นค่าสี่ มันจะไปเจ็ดอุ้ยบันทึก ได้แค่สี่อืม โคตรโคตรแย่แล้วก็บ๊ายบายกันเดี๋ยวเรามาเจอกันในยามบ่าย ติ๊กต๊อกต๊อกต๊อกตีดุกดุกดุก ว้าวว้าวว้าว